อ้าวถ่ายแล้ว
เป็นคลิป ที่ทางถือของเล่นมาให้ที่แกะกล่องใหญ่ดีมี3 ชิ้น3 ชิ้นแล้ว3 ชิ้นไม่ได้
ทำอะไรคะ
นะคะแอบอยู่ค่ะ
แอบใครคะ
แอบแม่ค่ะ
แอบทำไมคะ
อันนี้เลยค่ะอันนี้เลย บุบดิ บุบเนี่ย หยิบมันไม่ได้ เอาหนึ่งบัง ไม่เข้าไปด้วย ไม่เข้าไปด้วย
จ๊ะเอ๋ตามมาแล้ว
ได้ เจ้า ไอ้